สวัสดีครับ วันนี้เราก็มารับ น้องก้านกล้วย กลับบ้านนะครับ ได้ยินข่าวว่าอยู่นี่แหละ นี่ไง อ้าวโอ้ทำไมเงียบเหงาจัง เจ้าสำนักหายไปไหนอะ เดี๋ยวเราไปจอดทางโน้นดีกว่า ยังไม่มาบ่
น่าจะยังไม่มา
แต่ช่างมาแล้ว คนยังไม่มาช่างมาแล้ว จอดทางนี้ถึงจะไม่ขวางทางเวลาเขารถออก
โอ้นี่มองจอรถ BM เจบาสเด้
นะมันไม่เข้าไปแล้ววะ
บ่แม่นแล้วแล้วบ่กำลังเฮ็ดตัวนี้ถอดเอาอยู่ ให้ลูกน้องเฮ็ดแล้วบ่
เราไม่ใช่ BM เราก็จอดได้ นี่ โอ้ สวัสดีครับช่างครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับผม โอ้เอาเจ้าสำนักไปไหนแล้ว
ขับรถไปไหนไม่รู้ครับ น่าจะไปเอาของหรือไปไหนเนี่ยครับ
อย่าบอกนะว่าไปชลบุรี
โอ้ยยัง
ตอนบ่ายใช่ไหม
ชลบุรีน่าจะไปเที่ยงไม่ไปอะครับ
ไปเขาไหม
โอ้ยน่าจะไม่ไปแล้วครับผม
เนี่ยดูอันนี้ให้หน่อยสิช่างเวลาเลี้ยวเขาช่างยุทธบอกว่ามันชนนะเนี่ย
ครับ
ชน มันต้องเลี้ยวออกอ่ะ น่าจะเป็นลูกหมากตัวนี้หรือเปล่า
น่าจะตัวนั้นแหละครับ
ที่มาชน โห พี่ยุทธทำสีแค่สีให้อย่างเงาเลย ได้กลับบ้านวันนี้แหละก้านกล้วยคิดถึงบ้านไหมปีหนึ่งนะที่ตั้งแต่ซื้อมายังไม่เจอบ้านตัวเองเลยเนี่ย บอกลาป่วยกันบ่เมื่อวาน
เมื่อวานเขาหยุดกันนะเด็กผมมาอยู่
อ๋อ
มาอีกสองสามคนครับวันนี้ก็หยุดกันมาอีกสองคนเหมือนเดิมแต่เป็นคนมา
<laughs> สลับกัน ได้ทำนาทำอะไรไหมช่าง
ไม่ได้ทำครับ
โอ้ทำอย่างนี้ก็พอกินแล้ว ฝีมือขั้นเทพขนาดนี้ นี่นะครับช่างยุทธขัดให้อย่างเงาเลย ที่เราเห็นว่า วันนั้นมองๆจอดไว้นาน พอออกมาจริงๆช่างยุทธเก็บงานให้อย่างดีเลยนะครับ สวย แกใส่ครอบกองให้ด้วยนะครับ เดี๋ยววันนี้จะ พาน้องก้านกล้วยนี่เข้าไปใน PCY เพราะว่าสั่งอะไรเอาไว้ แต่ รถเก๋งใส่ไม่หมดครับ ก็เลยจะเอาขึ้นบนหน้ารถคันนี้แหละมันมีหลายอย่างมันมีกระจังหน้า S700 ด้วยที่ใหญ่ แผ่นใหญ่เลย เป็นไงบ้าง
ฟ้านี่
ฮะ
ฟ้านี่เขามีอยู่แม่นติ
เออ
เออมัน
ฝานี้ที่จริงที่บ้านก็มีอยู่ ร้านที่อยู่ประจวบอะ ร้านเสีย ทิวส่งมาให้ ที่อยู่ปั๊มน้ำมันที่เราไปรีวิวแต่ก่อนยังมีอยู่บ้านอยู่ มีอันหนึ่ง
แบบนี้ก็สวยด้วย
มั่งมีสีสุข
เข้ากัน อันไหน นี่มันมีรูปเงินรูปทอง
มั่งมีสีสุขนั่นแหละ
อั่งเปา วันนี้ข้อยสิถูกเลข
พระใหญ่นี้ชื่อมั่งมีพระใหญ่นี้ชื่อสีนี่ชื่อสุข
บุญไปบุญ ไปบุญ
มันต้องเป่ง พระใหญ่บุญ หลังมีปัญหา
ต้องยกได้ การออกเรือขึ้นเดียว
ขัดแล้วเงาแวบเลย
คันจอตากแดดนี่คือสิเหลือง
ขอป้ายทะเบียน มีไฟหรือเปล่าได้ต่อไฟไหม
นี่เด้หมวก
เฉพาะเหล็กอันนี้ก็หนักโขเลยวันนั้นผมจับดูเนี่ย
อันนี้หมวกอันนั้นบ่ที่เขาเอามาบ่
ใช่
หมวกพี่วุฒิ เอาไปแก้แล้ว
หมวกโอ้ อ๋อครับพี่ยุทธแก เจาะน็อตเบอร์อะไรนะ โอ้ แกเจาะน็อตเบอร์บอกเอฟเลย น็อตเบอร์14เลยนั่นน่ะ แสดงว่าแกร้อยเข้าไปข้างในเลยบ่ เดี๋ยวเข้าไปดูก่อน แกร้อยเข้าไปข้างในเลยบ่
เป็นอะไรได้ยังไง
โอ้อ๋อช่างกำลังแก้ อ๋อแสดงว่าเขากำลังแก้ครับแก้แมปอยู่ ช่างกำลังแก้แมปอยู่ครับ รถมันสะดุดไงเขาก็เลยกำลังลงโปรแกรมให้ใหม่โหลดอยู่มั้งเนี่ย นี่ครับอุปกรณ์ก็ยังเสียบอยู่
สบายเลยยามขี่
เดี๋ยวเอารถออกจากทางเอ็มก่อน แสดงว่าเดี๋ยวเขาก็กลับมา
แล้วล้อนั่นเขาแค่สิขี่ไปล้อเดียวติ
ไหน
ข้างหลัง
ล้อเดียวอย่างนี้แหละ
มันสิบ่นั่นเลย
มันจะเป็นไรดูครอบล้อครับ
บ่มีล้อสำรองพร้อม
ฝาครอบล้ออย่างเท่ <laughs> โอ้โห
รูปดาว เขาเอิ้นว่ารูปหยังก่
รูปดาวนั่นแหละรูปสามแฉก
ดาวครึ่งหนึ่งติ
สุดจัดไปเลย ล้อไม่สมฝาครอบเลย
แท็กซี่เราก็บ่ได้เฮ็ดเลยแต่ว่า
แล้วอันนี้ยังไงอ่ะ อันนี้เราต้องพับเก็บจะไปอย่างนี้ไม่ได้เนี่ย
ถ้าต้องเอาขึ้นออกเด้มัน
ตองแตงตองแตงไปอย่างนี้ไม่ได้เราต้องวิ่งทางไกล
ถ้าต้องมัดออกติสิได้ห้อยใส่อันนั้น เอาเชือกมามัดไว้บัดนี้
นี่ นี่ ทิ้งลงแค่นี้ก็พ
มันสิบ่หลุดติเธอ
อบอไม่รุดลงนั่นแหละแต่มันหิวรอเป็นหนักๆมันยังหิวได้
สีแท็กซี่บ่ได้พ่นนี่เด้อ
สวยเลยพี่ยุทธจัดให้สีแค่สี ดำเงาแวบเลย จอดอูเอ็มนี่สุดเลยนะสุดหัวสุดท้ายเลย ข้างหน้าก็ไปไม่ได้แล้วข้างหลังก็สุดถนนแล้วเนี่ย ถ้ามีถาดกระบะนี่โอ้โห เดี๋ยวเราก็ตามกัน นะครับจนขับรถกลับบ้านนู่นแหละคลิปนี้ก็ ดูช่างท่อเขาแก้ก่อนนะครับแก้ท่อก่อน เนี่ยจะแก้ให้เข้ามา ลักษณะการเข้ามาอยู่ของท่อก็น่าจะบังตัวนี้พอดี น่าจะช่างเอาเข้ามากี่เซนนะ
ประมาณที่เดียวป้า
ฮะ
ที่เดียวที่ไม่ที่เอาเข้ามา
อ๋อ จะบังอันนี้พอดีนะ
อะไร
บังพอดีเนาะนี่มาบังพอดี ไม่ใช่อะไรหรอกที่เอาเข้าอ่ะที่จริงมันสวยแต่ว่าเวลามองกระจกกลับมานี่
เดี๋ยวเนี่ยถ้าเกิดเต้าไปต่อซินเนอร์ มันต้องต่อใหญ่กับหัวหรือว่าต้องต่อใหญ่ฟ้า
ก็ เราไม่ทำสูงไงกระบะเราจะทำเท่านี้เหมือนรถสไลด์อ่ะต่ำๆ เพราะว่ามันจะมีวินด้วยแล้วก็มีขาเคนด้วย ก็เลยไม่ได้เอากระบะสูง ทีนี้ก็เลยกลายเป็นว่าตัวนี้มันจะบังก็เลยต้องเอาเข้าที่จริงอ่ะสวยนะ ที่อยู่ลักษณะเนี้ยเวลามองเข้ามาเห็นท่อสวย แต่ว่าฐานเราไม่ได้สูงไง ก็เลยให้ช่างแก้ให้นะครับ ท่อมันกว้างไป กว้างกว่าหัวไปเยอะ นี่นะครับฝาครอบข้างหน้า